นี่เป็นสถานที่ผลิตทองคำเปลวที่ทำมาจากทองคำแท้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหลือเพียงหนึ่งในสี่แห่งของประเทศไทยเท่านั้น
เป็นก้อนนี้ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันนี้เป็นทองคำแท่ง
นี่ โอ้
ราคาอยู่สามล้านหก
นี่ สามล้านหกโอ้โห
นี่ครับเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เขาคือทองจริงเนี่ยเขาออกมาเขาจะไม่ดำเขาจะใสกิ้งเลย
นี่นะ
เมื่อห้าปีก่อนเราเคยขายต่อเดือนอยู่ที่สี่ล้านแผ่น
ครับ
ตอนนี้ต่อเดือนเราขายอยู่ประมาณแค่ล้านต้นๆลดลงเยอะ
โอ้โหหายไปเยอะมาก
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือธุรกิจนี้ถ้าเป็นธุรกิจทองคำเปลวนี้ก็คืออาจจะอยู่ในเมืองไทยได้อีกไม่เกินสิบปี อย่างปีที่แล้วมีคนมาประมูลให้ผมอยู่ที่ล้านหนึ่ง
ผมเนี่ยครับ
ใช่ครับ ล้านหนึ่งเราไม่ขายพอเราไปทำเองเราได้ประมาณล้านสี่แต่ว่าบางคนถามว่าทำทองคำเปลวได้กำไรไหม บางปีแทบจะไม่มีกำไรเลย
อืม
กำไรส่วนมากอยู่ที่ ขี้